สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการมอคค่ามาสิ
มาสิ
นะครับ อันนี้วันนี้เราเราก็มาทำ มอคค่าเย็นเป็นการแก้ตัวจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราผิดพลาดไปด้วยการที่เราใส่นมนมเย็นก่อน
อ่า
แล้วก็ช็อกโกแลตเข้มข้น
อ่า
แต่ใส่ถุงใส่ถุงดูกระจอกนิดนึง
ลงแบบ ดู
แล้วก็คือมันไม่ละลายใช่ไหมครับ
ไม่ละลายในนี้
มันไม่ละลายในในบีกเกอร์นี้ มันก็เลยทำให้ช็อกโกแลตจับตัวเป็นก้อน แล้วก็คราวนี้เราก็เลยแก้ตัวใหม่
อืม
ก็ใส่พร้อมกับกาแฟ
อืม
อ่ะคนให้ละลายก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ใส่นมลงไป
อืม อืม
นะครับ แล้วก็คราวนี้เราใส่นมข้นด้วย
แต่วันนี้ อ่าวันนี้เรามีอะไรเพิ่มนะเรามีนมข้น
อ่า วันนี้เราเรามี
เรามีนมข้นหวาน
เรามีนมข้น
อ่าใส่
เพิ่มเข้ามาลองดูสำหรับเมนูเย็น เผื่อว่ามันจะ
อ่า เข้มข้น
เผื่ออ่าเผื่อว่ามันจะ work ขึ้น
เพิ่มความมันความหวานอัตโนมัติ
อ่าเผื่อว่ามันจะ work ขึ้น
อืม
กว่าคราวที่แล้วที่คราวที่แล้วนี่ความหวานมาจากอะไรอ่ะ
ความหวานมาจากช็อกโกแลต
อ่าความหวานมาจากช็อกโกแลตแต่มันก็
อ่า
บางทีมันเมนูเย็นนะนะ
แต่มันก็ เออ
มันต้องใช้ความหวานนิดนึง
ใช่ คราวนี้เราก็เลยใส่นมข้นหวานเข้าไปหนึ่ง
อ่าหนึ่งหนึ่งออนหนึ่งออนนะครับ
หนึ่งหนึ่งออนอ่า อ่าคราวนี้
หนึ่งออนบางคนอาจจะแบบว่าหวานมากไปหวานน้อยไปก็ค่อยลดละกัน
อ่า คราวนี้มาถึงขั้นตอนชิมแล้วครับ เออเดี๋ยวก่อนเราใส่
อ่า
กาแฟลงไป
อ๋อเราใส่กาแฟ
สี่ออน
กาแฟอันนี้ผสมนะครับ
ผสม
ผสมเอ่อ
ผสมอะไรกับอะไรครับ
อาราบิก้ากับโรบัสต้า
อ่า
ครึ่งครึ่งนะครับอันนี้ลองดูแต่จริงๆไม่ใช่ลองหรอกอันนี้มันเหลือเยอะกูเลยจะใช้อันนี้
ครึ่งครึ่ง มันเลยเยอะ
เพราะอันนี้มันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วนะครับแบบแปดสิบยี่สิบจะหมด
เอออันนี้แม่งไม่มีใครแดกเลย
ร้อยห้าสิบ ไม่มีใครกินเลยครับอันนี้คืออาราร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอาราร้อยเปอร์เซ็นต์เหมาะสำหรับเม้นูร้อนอย่างเช่น
อาราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ ยร้อนร้อนร้อนนี่ work เลยร้อน work แต่ว่า
อ่า
มัน
เราลองเมนูเย็นกันนะ
เราเมนูเย็นนะครับอ่ะผมจะลองชิมนะครับ
อ่า โอเค เราชิม
มอคค่าเย็นเอ่อฉบับเวอร์ชั่นแก้ไข
ข้าว แก้ไขสุดๆหลอดหลอดขาว
อ่า หลอดขาวของผม
ของผมหลอดเขียว
หลอดเขียวของคุณตากล้อง
ของ คุณตากล้องโอเค
ครับไปชิมนะครับ
ครับผม
มอคค่ามาสิ
มาสิ รสชาติเป็นไงครับ เออ อ้าวกระแทกหลอดลงไปอย่างนี้คือยังไม่กลมกล่อมนะฮะ
ขออีกทีครับ
อ่านึก พยายามสูตรกลิ่น
อืม
กลิ่น
เดี๋ยวนะ
กลิ่นของ กลิ่นของทำนี้ทำนี้ เออ
เอออ่ะผมผมผมคิดว่า ความหวานเนี่ยโอเค
อ่าเพราะว่ามีนมข้นใช่ไหมครับ
ความหวานโอความหวานโอเค แต่เอ่อผม
โอเค
อ่ะสำหรับคุณตากล้อง
อ่าสลับผมนะครับ
อุ้ยคุณตากล้องทำไม
อุ้ย
ไฟ
ไฟมันเยอะนะฮะ
มันดู <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเดี๋ยวนะผมแบบคุณตากล้องอย่าเพิ่งชิมผม
โอ้มันจะไม่ อ่า
วิจารณ์นิดนึง
ได้ครับ
คือความหวานโอเค
อืม
เอ่อ มันแต่ผมว่ามันช็อกโกแลตมันเยอะไป
ช็อกโกแลตยังเลยเยอะไปแล้วฮะ
มันดูเข้มมากเลยคือกินเข้าไปปุ๊บมันสากคอเหมือนคราวที่แล้ว
สากคอเลยนะฮะหรือมันเป็นเพราะผงกาแฟครับ หรือเราไม่ควรใช้ผง
เออไม่รู้เอ้แต่ผมว่าผมว่าผงสองอันเนี้ย มันก็โอเคนะ
อืม
อ่าอ่าคุณลองชิมมาคุณลองชิมอ่าครับคุณตากล้องครับ
อ้าวผมลองชิมแล้วนะครับทีนี้ เอาแล้วนะครับ
ครับผม
เฮ้ยอร่อยเลยนะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยนะ
เออผมว่าอร่อยนะโอเคนะ
อืม
แต่มันช็อกโกแลตเยอะไปป่ะ
ไม่หรอกประมาณนี้แหละ
เหรอ
อืม อร่อยเลยแหละ
นะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ได้นะ
ได้แล้วนะนี่มอคค่าเย็น
คือต้องใส่นมข้นมา
ใช่ใช่คงต้องใส่นมข้นนิดนึง
เนอะมันมันดูเนียนนะ
อืมอืม เออ เออเนี่ยได้แล้ว
ได้
เออโอเคเลย คราวเนี้ยถ้าใส่เนี่ยวนลงไปอ่ะมันก็จะเพิ่มช็อกโกแลตได้ไง
อ่า
ถ้าสมมติว่า
ใส่ไอ้นี่
ถ้าถ้าสำหรับมอคค่านะที่เคยชิมนะอันนี้คือเบามากนะกับช็อกโกแลตอ่ะ
อ่า ได้เหรอ
เออน้องที่กินที่ออฟฟิศอ่ะเขากินแรงกว่านี้อีกนะ
อ๋อสงสัยผมอาจจะไม่ค่อยกินมอคค่า
เราอ่ะไม่ค่อยกินช็อกโกแลตกันไง
เออมันเลยรู้สึกแบบว่ามันทำไมมันช็อกโกแลตมันเยอะจัง
เออโอเคแล้ว
อ่ามันก็โอเคนะครับ
คราวนี้เราก็ใส่นี่เพิ่มเข้าไปอีกสักช้อนชาหรือสองช้อนชาก็ว่ากันไปนะครับ
อ่าเฮอร์ชี่นะ ครับ ทีนี้ปัญหานะครับปัญหา
ปัญหาคือ
ปัญหาคือ
ไอ้ผงเฮี้ยเนี่ย
ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย
ไอ้ผงเฮี้ยเนี่ย
คือมันแพงเลย
มันแพงมาก
เราต้องทำยังไงครับเราต้องเราต้องอาจจะไปลองอย่างที่คุณบอกคราวที่แล้ว
เราต้อง คือตานางพยาบาล
นางพยาบาล
ครับ
อาจจะต้องเอาลองมาดูสักกระปุกหนึ่ง
ลองดู ได้
อ่าเพราะมัน
คือผงมันไม่น่าใช้เยอะ
อันนี้
โอ้อันนี้
ไม่งั้นมันต้นทุนมันเยอะ
โอ้ต้นทุนเยอะครับ
ครับ
ไม่ได้คือคือกำไรแหละแต่ว่ากำไรนิดหน่อย
เดี๋ยวแก้วนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
แก้วนี้
ถ้าจะขายเนี่ย
เอ่อถ้าไซส์เมื่อกี้ที่ใส่เข้าไปแล้วฮะประมาณห้าสิบบาท
สี่สิบห้า ครับ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อ่า
แต่ถ้าคนอาจจะไม่ซื้อก็ได้ราคานี้เดี๋ยวต้องมาคิดเรื่องต้นทุนกับราคาอีกทีนึง
อ่าคิดอีกทีหนึ่งคิดอีกทีหนึ่ง
แต่ถ้าให้ราคาห้าสิบบาท
อันนี้คือวัตถุดิบนี่เราจัดเต็มเลยใช่ไหมฮะจัดเต็มอย่างเงี้ยอย่างนี้เจ๊งนะครับอย่างนี้เจ๊ง
โอ้เต็มมากเลยครับ คือเราทำอร่อยไว้ก่อน เจ๊งครับเจ๊งอย่างเดียวขายดีจนเจ๊งให้อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ใช้ได้นะครับอันนี้
อร่อยครับอร่อย
อ่าคุณตากล้องให้เท่าไหร่ครับ
เต็มเต็มห้าให้สี่จุดแปด
เต็มห้าครับ ยังจะเหลือหาพระแสงเหรอ
เหลือไว้พัฒนาครับเหลือไว้พัฒนา
อ๋อเหลือไว้พัฒนาโอ้เป็นคำพูดที่ดีครับผม
เหลือไว้พัฒนา เหลือไว้พัฒนาฝีมือครับ
ครับผม
ต่อไปเราอาจจะเพิ่มจากระดับห้าเป็นระดับสิบก็ว่ากันไป
ครับมึงอย่าลดแล้วกันนะ
เอาเป็นว่าผมให้คุณเอาไปชิมต่อแล้วกันนะครับ
อ่าครับผม
ผมขอกล้องคืนนะครับ
ได้อีกทีเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี้
สี่จุดแปด แล้วกัน
สี่จุดแปดนะครับผมโอเคครับผม
โอเคครับโอเค สี่จุดแปด
อ่าผมก็คงให้ สี่จุดแปด เหมือนกันครับ
โอเคตกลงว่ามอคค่าเย็น
มอคค่าเย็นถือว่าโอเค
โอเคละ
ติดอยู่นิดเดียวก็คือต้องต้องหาวัตถุดิบที่ถูกกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ อ่า
แต่ว่าสูตรเนี่ยอย่างนี้เลย
โอเคละอ่า ตามนี้เลย
โอเคครับ
โอเค มอคค่าเย็นจาก
ครับ มอคค่าเย็นมอคค่ามาสิ
รายการ มา <laughs>
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ